สวัสดีครับนักเรียนน่ารักทุกๆคน วันนี้คุณครูอดิศักดิ์ จะขอนำเสนอ ความรู้ ในกลุ่ม สาระการเรียนรู้ศิลปะ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด เรื่องดนตรีกับประเพณีท้องถิ่น สาระสำคัญนะครับในบทเนื้อหานี้ก็คือประเพณีไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย มีลักษณะแตกต่างกันไป ตามแต่ละภูมิภาค และในงานประเพณีจะมีการนำดนตรีมาบรรเลงประกอบในงาน เพื่อสร้างความสนุกสนานแก่ผู้ เข้ามาร่วมงาน เป็นมรดกไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบไป ประเพณีท้องถิ่นในแต่ละภาคจะมีความแตกต่างกันไป ในแต่ละประเพณีแต่ละภาคจะมีการนำ ดนตรีและบทเพลงมาร่วมบรรเลงขับร้องในงานประเพณี เพื่อให้เกิดความรื่นเริงสนุกสนานประเพณีท้องถิ่น และวงดนตรีพื้นบ้านก็จะมีความแตกต่างในเรื่องภาษาสำเนียง ประเพณีท้องถิ่น วิถีชีวิตผู้คน เอกลักษณ์ท้องถิ่น โดยเราจะแบ่ง ออกเป็นสี่ภาคดังนี้ วงดนตรีพื้นบ้าน ของทางภาคเหนือ ลักษณะของดนตรีพื้นบ้านของทางภาคเหนือจะมีสำเนียงเพลงที่บ่งบอกถึงความเอกลักษณ์ ของดนตรีท้องถิ่น มีสำเนียงไพเราะอ่อนหวาน นุ่มนวล เนิบช้า แต่มีการบรรเลงดนตรีที่มีจังหวะตื่นเต้นคึกคักด้วยเช่นกันนะครับ บทเพลงที่เรารู้จัก ทั่วไปคือ เพลง ล่องน่าน เพลงสาวไหม เพลงปราสาทไหว เป็นต้น วงดนตรีพื้นบ้านของทางภาคเหนือนั้น ก็จะมีวงพื้นเมืองหรือวงสล้อ ซึง ตามในภาพ วงดนตรีพื้นบ้านของภาคกลาง ผู้คนส่วนใหญ่ของภูมิภาคใช้ภาษากลางในการสื่อสารกัน แต่มีสำเนียง ที่บ่งบอกแหล่งวัฒนธรรมในด้านภาษาของแต่ละจังหวัด องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านทางภาคกลางนั้นจะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรี วงดนตรี ทำนองของเพลง ที่เป็นแบบแผน โดยนิยมเล่นในงานหรือพิธีกรรมต่างๆของชาวบ้าน เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในวงดนตรีพื้นบ้านของทาง ภาคกลางนั้น เช่น ปี่ ขลุ่ย ระนาด ฆ้อง ตะโพน กลองทัด กลองแขก กลองยาว เป็นต้น และบทเพลงแบบเกี้ยวพาราสี ชิงไหวชิงพริบที่รู้จักกันดีทั่วไป เช่น เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว เพลงฉ่อย เพลงพานฟาง เพลงรำโทน เพลงอีแซว เป็นต้น วงดนตรีพื้นบ้านของภาคกลางก็คือ วงกลองยาวหรือวงเถิดเทิง ต่อไปวงดนตรีพื้นบ้านของทางภาคใต้ วงดนตรีพื้นบ้านของทางภาคใต้นะครับ ก็จะผสมผสานวัฒนธรรมดนตรีภาคใต้ มีสามวัฒนธรรมหลัก คือ วัฒนธรรมไทยพุทธ วัฒนธรรมไทยมุสลิม และวัฒนธรรมไทยเชื้อสายจีน วงดนตรีที่มีจังหวะและทำนองที่หนักแน่นให้ความสนุกสนาน มีการขับร้องและบรรเลงดนตรีที่มีปี่ประสานเสียงกันได้อย่างสอดคล้องและเหมาะสม บทเพลงที่ใช้ในวัฒนธรรมแต่ละกลุ่มจะมีรูปแบบ แนวเพลงและจังหวะที่แตกต่างกันไป แต่ละประเภทของกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นนั้นๆนะครับ เครื่องดนตรีมีหลายชนิด เช่น กลองพรก แกระ บานอ ปี่กะหลอ โพน ลือบับ กองชาตรี กรือโต๊ะ เป็นต้น เพลงที่รู้จักกันทั่วไป เช่น เพลงรองเง็ก เพลงนา เพลงบอก เพลงคำตัก เป็นต้น ต่อไปวงดนตรีพื้นบ้านของทางภาคอีสานนะครับ โครงสร้างของดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานนะครับ มีสำเนียงที่เรียบง่าย ถ้าเป็นกลุ่มอีสานเหนือจะมีสำเนียงภาษาที่คล้ายกับภาษาลาว ถ้าเป็นกลุ่มอีสานใต้จะมีสำเนียงภาษาที่คล้ายกับภาษากัมพูชา บทเพลงพื้นบ้านของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลักษณะเรียบง่าย มีจังหวะและทำนองที่สนุกสนานเร้าใจ ให้ความสนุกสนานแก่ผู้ฟัง เครื่องดนตรีมีอยู่หลายชนิด เช่น แคน โหวด กองหาง กองกันตรึม หมากก๊อบแก๊บ โปงลาง ไหซอง เป็นต้น เพลงที่เรารู้จักกัน ทั่วไป เช่น เพลงโคราช เพลงเซิ้งบั้งไฟ เป็นต้น อันนี้คือวงกันตรึมนะครับ ดังรูปภาพนี้ ต่อไปก็จะเป็นการสรุปวงดนตรีพื้นบ้านเป็นวงดนตรีที่ใช้ในแต่ละท้องถิ่น เป็นกิจกรรมที่มีบทบาทอยู่เฉพาะในวิถีสังคมของวัฒนธรรมนั้นๆ ซึ่งวงดนตรีพื้นบ้านในแต่ละภาคจะมีเครื่องดนตรี วงดนตรี บทเพลง สำเนียง ภาษา ที่แตกต่างกันออกไป สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่สะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆ เป็นไงบ้างครับ นักเรียนเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านและความแตกต่าง เครื่องดนตรีของแต่ละภาค วิถีชีวิตความเป็นอยู่ นะครับ แต่ละภูมิภาค ไม่เหมือนกันจะมีความแตกต่างปัจจัยหลายด้าน บวกกับขนบธรรมเนียมประเพณีรอบข้าง หลายๆอย่าง นะครับ สุดท้ายนี้คุณครูก็ต้องอาขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนักเรียนน่ารักทุกๆคน บ๊ายบาย